วันนี้ผมต้องมาปฏิบัติภารกิจในฐานะเด็กวัดครับ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ต้องทำวันนี้ก็คือ มาหาผ้าไตรครับ ผ้าไตรที่จะถวายครูบาอาจารย์ที่มักจะเป็นสายวัดป่า หรือเป็นสายทางธรรมยุทธ์นะครับ ก็จะต้อง ถูกหลักเก้าขันนะครับ ตัดแบบเก้าขัน ที่ที่เราจะต้องมาก็คือวัดอโศการามครับ ที่ตัดผ้าไตรจะอยู่บริเวณหน้าวัดครับ วัดอโศการามเราก็ต้องเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ปักแผนที่มาก็ได้ แล้วก็ พอถึงปากน้ำแล้วก็ออกไปทางซ้าย แล้วมองป้ายนะครับ ก็จะให้เรากลับรถ เพราะวัดอโศการามจะอยู่ทางขวานะครับ วันนี้ผมเอาเจ้าจิมนี่น้อยมานะครับ เพราะว่าซอยหน้าวัดอโศการามจะค่อนข้างเล็กนะครับ เจ้าตัวเล็กนี่สามารถซอกแซกได้ง่ายๆครับ กลับรถมานิดนึงเราก็จะเห็นซุ้มประตูทางเข้าหน้าวัดอยู่ริมถนนนะครับ เราเข้าซอยนี้เข้าไปนะครับ ในซอยบริเวณหน้าวัดก็จะมีร้านที่ตัดผ้าไตร ได้ถูกต้องตามหลักนะครับ เก้าขันอยู่หลายร้านนะครับ แล้วก็ลองเดินเลือกๆดูก็ได้นะครับ แต่ว่าร้านที่ผมประทับใจก็จะเป็นร้านพี่อ้อยนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาแวะกัน ตอนนี้นี่แหละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบ พ่อท่านลีท่านพ่อลีก่อนนะครับ เราเข้ามาในวัดนะครับ ก็เลี้ยวขวา ตรงด้านขวาเรานี่ก็จะเป็นศาลาและก็อุโบสถด้านซ้ายก็จะเป็นเจดีย์ครับ พระธุตังคะเจดีย์ เจดีย์แห่งพระอรหันต์ครับ ตอนนี้เราขึ้นมากราบพระประธานกับท่านพ่อลีกันก่อนครับ ท่านพ่อลีเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับ ในช่วงปีพศประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ วันที่ผมมานั้นเป็นวันศุกร์นะครับ พุทธศาสนิกชนก็ทยอยกันมากราบ แล้วก็พอลงจากศาลาลงจากอุโบสถมาด้านซ้ายก็จะเป็น รูปอนุสรณ์ของพระเจ้าอโศกมหาราชครับ ที่วัดก็จะมีกิจกรรมส่งท้ายปีนะครับ พุทธศาสนิกชนท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามดูนะครับ ส่วนนี้เราเข้ามากราบบริเวณด้านในนะครับ พระธุตังคเจดีย์ก็จะเป็นรูปครูบาอาจารย์ พระอรหันต์และก็พระธาตุ พระอรหันต์ที่มากมายทีเดียวครับ หลังจากกราบท่านพ่อลีแล้วเราก็ปฏิบัติภารกิจกันต่อครับ เดี๋ยวเราออกไปที่ร้านพี่อ้อยนะครับ หรือร้านโยมอ้อยครับ พี่อ้อยเป็นเจ้าศิลปะของงานทางด้านนี้เลยครับ ถึงแล้ว
มัสลินสี่พันแปด
สี่พันแปด ป่านแก้ว เจ็ดพันสอง สลินนะครับ
อันนี้คือปั่นแก้ว
อันนี้คือป่านแก้ว โอ้ นิ่มเนาะ
เห็นไหม
เออ
แต่ราคามันนิ่มไหมราคามันก็นิ่มต่าง
ป่าน ป่านแก้วนิ่มมาก อู้นิ่มเบานิ่มเลยนิ่ม
เออ แต่ราคามันก็ต่างกันเห็นไหม
ใช่ใช่ ป่านแก้วดีกว่า
ต่างกันมากเลยล่ะ
มัสลินก็จะหยาบหยาบหน่อยเนาะ ป่านแก้วครับ คือป่านแก้ว หมูสวยจังเลยอ่ะ ป่านแก้วนี่เท่าไหร่นะครับพี่
ป่านแก้วนี่เจ็ดพันสอง
เจ็ดพันสองครับ ถ้าเป็นมัสลิน สี่พัน
สี่ถ้าสองเม็ดสี่พันห้า
สี่พันห้าครับ ต่างกันครึ่งๆเนาะ ครับ
แล้วก็จะนิ่มนวลกว่ากัน
นี่ได้แล้วครับ ป่านแก้ว
ห่มแล้วมันจะซอฟต์กันเยอะเลย
ครับ นี่นะครับ ป่านแก้วเรา นี่ ได้สองชุดนะครับ ได้พระอาจารย์หนกับหลวงตาครับ นี่ครับ นี่ร้านพี่โยมอ้อยนะครับ เอ๊ะที่เขาว่าตัดตามขันนี่เป็นยังไงครับพี่ กี่ขันอย่างเงี้ย
เก้าขัน
เก้าขันเนาะ
ไม่ต้องกลัว
ตามพระธรรมวินัยครับ
โอ้ ถ้าซื้อที่นี่ไม่ถูกไม่ต้องไปซื้อร้านไหนแล้ว
เป๊ะ ครับ แล้วครับ พระไตร สองชุดนะครับ เป็น ป่านแก้วนะครับ แล้วก็ใน อีกสองกล่องนะครับ ไป เราเดินทางกลับแล้วครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านพี่อ้อยนะครับ ที่เลือกมาใช้บริการและก็ มาใช้งานที่นี่นะครับ เพราะว่าพี่ท่านเป็นคนที่ ทำงานศิลปะแบบนี้ได้อย่างสมบูรณ์มาก แล้วก็ท่านเป็นคนวัดคนวา แล้วก็เป็นคนที่ผมเคารพจากใจจริงๆครับ เสร็จงานของเราในฐานะเด็กวัดแล้วครับ วันนี้เราก็จะเดินทางออกจากวัดอโศการามออกจากปากน้ำเพื่อกลับกทมกันครับ แวะท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ได้ของ บริวารสักหน่อยครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ความครับ สำเร็จประโยชน์แล้วก็ได้ เรื่องราวอัศจรรย์ใจและถูกใจมากๆนะครับ เดี๋ยวนำไปถวายพระอาจารย์ พร้อมกันนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ สวัสดีครับ